สวัสดีครับผมเช้าวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับเสียงนกร้องหลังบ้าน อากาศดีๆยามเช้านะครับวันนี้เราต้องไปเกณฑ์ทหารกัน ที่หอประชุมอำเภอหนองแซงนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับผมไป แล้วใครจะรับผิดชอบวะเนี่ยพี่เอาไปเนี่ย หลบทำไมอ่ะ หลบทำไม
ผู้นำ นี่ภายในผู้นำ พอเขาเขาเอาที่ตาตาอย่างนะตาด็อกเตอร์อย่างวะ
อืม
เขาบอกเปลี่ยน ด็อกเตอร์อย่างนะ
ตอนนี้ก็เริ่มนะในในเรื่องของการจับใบดำใบแดงก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเขารอคอยกันก็ จะมาเริ่มขานรายชื่อตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายว่า ใครบ้างที่มันจะ ได้ใบแดงแล้วเข้าประจำการในส่วนของทหารบกทหารอากาศเพราะปีนี้ไม่มีทหารเรือนะ เนี่ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็ ตอนนี้เหลือ อ่าเหลือผู้ที่จะเกณฑ์เนี่ยแค่ไม่กี่คนนะประมาณสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคน ก็ทางเจ้าที่เนี่ยก็ได้มีการสำรวจอ่า เรื่องของสลากใหม่นะครับว่า ครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะครับก็ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ดำเนินการในส่วนของการจับฉลากต่อไปนะครับยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ใบแดงไปสัก หกเจ็ดใบแล้วผมว่าหลังๆนี่คงไม่เหลือใบแดงให้จับแล้วนะ สักครู่ทาง สัสดีอำเภอก็ได้ชี้แจงในเรื่องของสิทธินะครับของน้องๆทหารใหม่ด้วยกันนะครับก็คือว่า ถ้าน้องๆทหารใหม่เนี่ย มีวุฒิการศึกษาระดับปวสกับปริญญาตรีเนี่ย ถ้าจับได้ใบแดงเนี่ยครับก็ให้ไปเขียนคำร้องขอลด ขอย่นเวลาในเรื่องของการประจำการใน ทหารกองเกินได้นะครับอย่างเช่นถ้าจบปวสเนี่ยหรือปริญญาตรีเนี่ยก็สามารถเป็นทหารได้ เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับปกติมันต้องสองปีใช่ไหมแล้วก็เป็นแค่ปีเดียวแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะอยู่กับเพื่อนอยู่กับหน่วยก็อยู่ต่อไปได้สองปีสามปีอะไรก็ไม่ว่ากันนะฮะ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับในเรื่องของการเกณฑ์ทหารปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยเจอกันนะจ๊ะสวัสดีครับผม